สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ เช้าวันใหม่แล้วนะครับ ก็มาดูผลงานเจ้าโซล่าเซลล์นะ นี่ วันนี้แดดไม่ออกนะ ครึมๆครับ น้ำก็ไหลประมาณนี้ ถือว่าแรงกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานเรา ติดตั้งเสร็จตอนห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ไหลสักพักมันก็หยุดนะ แดดแสงมันหมดครับ วันนี้ก็ เนี่ยไหลประมาณนี้ครับ แดดไม่ออกนะ ครึมๆทั้งวันเลย อ่ะได้ดินมาถมแล้วนะครับ เมื่อวานผมบอกว่าตั้งตอหม้อลอยๆไว้นะครับ เผื่ออนาคตเราได้ถมดิน โหอนาคตมาไวมากนะครับ เนี่ยได้ดินมาใส่แล้ว อันนี้ก็โชว์หัวตอหม้อหน่อยนะ ไม่ได้กลบให้มันมิดหัวนะครับ เนี่ยเราก็จะโชว์ประมาณนี้ โชว์ว่ามันมีตอหม้อนะ นี่ ตอนนี้ได้ระดับแล้วนะครับ เอาดินมาลงสามรถนะ ก็เอามากลบตอหม้อนี่แหละ นี่ครับ ซื้อท่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต่อเข้าสระนะ เนี่ย ขุดร่องนะครับ เดี๋ยวจะ เดินท่อนะ ให้มันไหลเข้าสระ เดี๋ยวให้ดูไฟครับประมาณเท่าไหร่ ไม่มีแดดนะวันนี้ครึมๆ เนี่ยไฟ ประมาณเมื่อวานเลยนะ ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ เมื่อวานตอนเย็นมันร้อยห้าสิบห้า เนี่ยครึมๆนะ ผมยังไม่เห็นเหมือนกันว่าไอตอนแดดมันแรงๆมันจะไหล ไหลแรงไหม ผมก็ยังไม่เห็นนะ มาวันนี้ก็นี่ครับ มาใส่ดินนะ ก็ แสงประมาณนี้ครับ ไม่มีแดดเลยวันนี้ แต่ก็ถือว่าไหลแรงอยู่นะเนี่ย ไหลแรงกว่าเมื่อวานอยู่